สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวธงสิมาพามาใส่พี่น้องใส่ปุ๋ยหวาน ให้กับต้นพุทราครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พุทราเฮาก็ กำลังเก็บผลผลิตครับแล้วก็มีหน่วย น้อยหน่วยใหญ่ครับพี่น้องเฮาก็ต้องบำรุงไปในตัวครับพี่น้อง อยู่สวนบ่าวธงสิเลือกใส่ ปุ๋ยเคมียาล่าครับพี่น้องยาล่ามีล่าท็อปเค สูตร10 10 30ก็คือ อันนี้บำรุงน้อยๆพร้อมครับพี่น้องอันนี้ก็เพิ่มน้ำหนักครับ ตัวท้ายนี่คือเพิ่มความหวานผมครับพี่น้อง กินแล้วรสชาติติดใจครับพี่น้องยาล่าครับ กระสอบหนึ่งกับ1,000 กว่าบาทครับพี่น้อง1,000 กว่าบาท พัน ปลายๆพุ่นละครับพี่น้อง ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับเนาะ แล้วแต่พื้นที่ครับ กะ ของแท้กะสิมีแถบปีตั้งเทิงนะครับพี่น้องเด้อยาล่าประเทศไทยครับ เม็ดก็จะเป็นสีฟ้าครับพี่น้อง เม็ดก็จะเป็นสีฟ้า อันนี้คือสูตรละลายไว้ครับพี่น้อง สูตรละลายไว้ ก็คือ สิมีไนโตรเจน 10% ครับพี่น้องไนโตรเจน 10% ฟอสฟอรัส 10% ครับ แล้วก็โพแทสเซียม 30% มีแมกนีเซียมน้ำ 1.5% ครับพี่น้อง แล้วก็คือ ปุ๋ยตัวนี้สิมีโบรอนนะครับพี่น้องโบรอนครับ โบรอน 0.1% อันนี้คือซอยเรื่อง ขัวเหนียวน้ำครับพี่น้องนี่เรื่องขัวเหนียวน้ำครับ นี่ครับของแท้เม็ดสีฟ้าครับละลายน้ำไว้ครับพี่น้อง การใส่ก็คือให้เฮา หดน้ำให้ชุ่มหรือว่าเปิดสปริงเกอร์ให้ชุ่มครับ แล้วก็หว่าน ส่งพุ่มครับโดยรอบประมาณต้นละ 2-3 กำมือครับพี่น้อง ใส่ทุกๆช่วงนี้เขาเก็บผลผลิตครับพี่น้องใส่ทุกๆ10 วันครับ ใส่ทุก10 วันครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องใส่ปุ๋ยด้วยครับอันนี้ เม็ดสีฟ้านะครับพี่น้องนะเม็ดสีฟ้าครับยาร่า10 10 30หรือว่า13 13 21ครับพี่น้อง นี่ครับ คู่นี้ก็ประมาณ10 กิโลครับพี่น้อง ประมาณ10 กิโล พุทราบ่าวธงอยู่นี่ทั้งเบิด170 กว่าต้นครับพี่น้อง170 กว่าต้น มีขายตามร้าน การเกษตรทั่วไปนะครับพี่น้องเด้อ ปุ๋ยยาร่า บ่าวธงมาลองมาทุกยี่ห้อแล้วครับ ยี่ห้อนี้สิดีกว่ายี่ห้ออื่นครับพี่น้อง ความเข้มข้นแล้วก็ปุ๋ยละลายเร็วครับพี่น้อง เม็ดสีฟ้านี่ละลายเร็วมากเลยครับ ฮะพี่น้องมาดิ พามาใส่ครับอันนี้ <coughs> ก็คือ สูตรนี้บำรุงทุกส่วนครับพี่น้องบำรุงทุกส่วน เนี่ย สังเกตบางใบพุทราครับนี่ เริ่มจะขาดปุ๋ยแล้วครับนี่เริ่มจะขาดปุ๋ยแล้วเขาต้องอัดปุ๋ยแล้วครับนี่ บางพุทราเขาก็กำลังมีหน่วยใหญ่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วย น้อยก็มีครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็ใกล้พ่อเก็บแล้วนี่มืออื่นพ่อเก็บแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง พุทราเขาก็หน่วยเหลืองนะครับเริ่มเก็บแล้วครับนี่ การใส่ก็คือนี่ครับพี่น้องนี่ เขาวานส่งผมเลยครับนี่ ตรงที่เขา หดน้ำนะครับพี่น้องนี่ วานส่งผมเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ซ่าเขาก็เหลืองอารามนะครับพี่น้องนี่เหลืองอารามแล้ว เขาก็ต้องอัดปุ๋ยครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องอย่าลืมจดเอาสูตรนะครับพี่น้องเด้อ10 10 30ครับพี่น้อง ขยายผล เพิ่มน้ำหนักเพิ่มรสชาติครับ นี่ครับพี่น้องว่านไปเลยครับนี่ว่านไปเลย สีสันก็ได้เงางามครับพี่น้องเพราะว่ามีโบรอนน้ำครับ นี่ครับพี่น้องใส่เลยครับพี่น้องนี่ อันนี้คือสาย ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ที่ผมว่างไว้นะครับพี่น้องนี่ เหนียวหดไปเลยเอาวานไปเลยครับพี่น้องนี่ วานไปเลยครับส่งพุ่มครับ สูตรนี้ละลายไว้ครับสูตรนี้ละลายไว้ เพื่อสามารถเอาไปกินได้ไว้ครับ นี่แหละครับพุทราของเราครับนี่
ลูกใหญ่ๆ
กำลังงามครับกำลังใหญ่ครับ ปุ๋ยตัวนี้ซอย ขยายผล เพิ่มน้ำหนักและรสชาตินะครับพี่น้องนี่ นี่ครับนี่พุทรากำลังใหญ่ๆงามเลยครับ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ